ครับก็สวัสดีครับผม ก็ ครับก็ขอขอบคุณครับสำหรับผู้ ติดตามหนึ่งร้อยคนครับผม ก็มาถ่ายเพนียดให้ดูเช่นเคยครับผม ก็ยังไม่เสร็จหรอกครับ ก็จะมา แนะนำรายละเอียดครับ ก็ส่วนท่านใดที่ มองหาเพนียดอยู่ครับ ก็เข้าไปดูใน Facebook ส่วนตัวผมได้ครับผม
แล้วครับ
ก็ มีหลายรูปทรงครับผม ก็ ส่วนที่ถ่ายคลิปลงก็เป็นส่วนหนึ่งครับ นี่เดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้เลยครับ เออเดี๋ยวเดี๋ยว
อู้เล่นกันไกลแท้
เขียนไว้ใต้คลิปดีกว่าครับผม
ว้าวคุณเสียนั่งอยู่
เดี๋ยวผมจะเขียนไว้ใต้คลิปดีกว่าครับผมกับเบอร์โทรศัพท์ครับ
นั่งอยู่บ่มา
ได้อยากสอบถามก็โทรมาได้ครับผม
อืม
เออว่าสิตัดหำหวน
เอ้า ว้าย
มานี่มานี่ ใส่ถุงมา ใส่ถุงมา
โอ้ยว่ามันหาเราโหลดขึ้นไปยัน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 ใส่เสือเสื้อผ้าเนี่ย
ยันวะ
เออมันยัน ต้องมือไปย้อมไหวตีนไปยัน
ชึ่ม ไม่ได้ เดี๋ยวเดี๋ยว
เออเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปดีกว่าครับผม ก็จะได้กดเข้าไปดูเลยครับ กับเบอร์โทรศัพท์ครับ ก็ถ้าสนใจก็โทรมาสอบถามได้ครับผม ถามเฉยๆก็ได้ครับผม ให้คำปรึกษาฟรีครับผม เรื่องเพนียดครับผม ก็นกต่อนี่ไม่ได้ให้คำปรึกษาครับผม ให้คำปรึกษาแต่เพนียดครับผม เพราะว่ามีอาจารย์ เยอะเลยครับเรื่องนกต่อครับ ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว ก็ไม่แพงครับผม ค่าย เพนียดของผมไม่แพงครับผม มือใหม่จับต้องได้ครับผม ไม่ ก็อยู่ราคากลางๆครับผม จับต้องได้ครับ ก็ท่านใดยังไม่ กดติดตามก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ เผื่อ แจ้งเตือนคลิป ใหม่ๆครับสำหรับเพนียดให้ดูกันครับผม เผื่อท่านอาจจะมองหาอยู่ครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม เผื่อเผื่อเป็นตัวเลือกสำหรับ เพนียดครับผม เผื่อ ถูกใจท่าน ถูกอกถูกใจ ถูก ครับผม ก็ประมาณนี้ครับเพนียดก็ยังไม่ทำสีครับผม ไม่ยังไม่ทำสีอกครับ ก็ว่าจะใส่คอนะครับ ยังไงก็รายละเอียดก็เข้าไปดูใน Facebook หรือโทรมาสอบถามได้ครับ เผื่อท่านใดสนใจอยู่ ก็ อยู่ใน YouTube นี่ก็ไม่ ไม่ค่อยได้ลงเท่าไหร่ครับ ส่วนมากก็จะลงใน Facebook ครับผม ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ กดแชร์ให้ด้วยยิ่งดีครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้ครับผม ขอบคุณครับ
บ่แล้ว